คยรู้เรื่องสัตตานังไะเคยได้ยินว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนี่เคยไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดคํานี้ถูกต้องไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดถูกต้องหรอถูกต้องไหมไม่ถูกต้องหรอแล้วอะไรเวียนว่ายตายเกิดอน่าจะเกิดแล้วก็ดับแล้วการเวียนว่ายตายเกิดมีไหม แล้วใครเป็นคนเวียนว่า้ตายเกิดสัตตานันใช่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะให้จะให้ทราบนิดหนึ่งซึ่งเชื่อว่าความรู้นี้ไม่ค่อยมีคนเอามาเปิดเผยนะ,นะไม่มีคนไม่ค่อยมีคนได้ทราบเลยภิกษุชื่อสาติเนี่ย พูดว่าวิญญาณเรียนวหวใตรเกิดวิญญาณไปเกิดในภพนั้นภพนี้พระพุทธเจ้าตําหนิว่าเป็นโมคบุรุแล้วก็ตําหนิภิกษุสาติว่าเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคําที่ตนเองถือเอาปิดด้วยย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นนั้นมากด้วยย่อมขุดตนเองด้วยข้อนั้นจับเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานโอ้โดนหนักเลยนะ แต่พวกเราปางวิญญาณเวียนไายตายเกิดมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมทีน,นี้โอสาติถูกว่าขนาดนี้แถมจะถูกไล่ออกจากพิสูด้วยนะเนี่ยอืมบอกยังพอจะนับเป็นพระเป็นสง์ในธรรมวินัยนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหเหมือนเรานะยังเป็นอุบาสกอุบาสิกาได้ไหมเนี่ยใช่ไหม,มนีหลวเจ้าตำหนีขนาดนี้ก็ ก็เลยต้องไปดูว่าแล้วใครเวียนไหวไตเกิดกันแน่ถ้าไม่ใช่วิญญาณก็มีคำตอบอีกเหมือนกันพระตถาคตตรกับภิกสุทธทั้งหลายบอกเปรียบเหมือนการซักท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวก็เอาโคนลงบางคราวท่ามกลางลงบางคราวปลายลงร้องบอกพิสุ์ทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้น ตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏบางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะอะไรเพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริสัต์ทั้งสี่นั่นเองเห็นนะพระองค์ไม่ได้พูดว่าวิญญ,ญาณเวียนว่ายตายเกิดน,นะพระองค์พูดว่าสัตว์สัตว์เปี่ยนว่ายตายเกิดสัตว์นะเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ างคราวเขาแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้บาลีใช้คําว่าสัตตานันสัตตาสัตตาหรือสัตตานันดังนั้นเวลาเราได้ยินคําว่าสัตสัตสัตของพุทธเจ้าเนี่ยมันเริ่มมีความหมายเล็กซิงแล้วนะมันไม่ใช่หมูหมากาไก่ธรรมดานะออากลายว่าเราทุกคนเป็นสัตตานันลมก็เป็นสัตว์เทวดาเขาเป็นสัตว์มนุษย์ก็เป็นสัตว เรลวิสัยสัตว์นรกเดรลาชานทุกคนกำลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องต้องแก้ความเห็นกันใหม่แบบขนาดใหญ่เลยนะวันนี้มาเปิดประเด็นใหญ่ประเด็นนี้แนี้แล้วคำว่าสัตว์เนี่ยมีนิยามไหมความหมายของคำว่าสัตว์ สองพสูตรนี้ไม่พอมีพสูตรที่สามีราธะเขาเลยถามผู้เจ้าว่าคําว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไร่พระเจ้าค่ะพระสถาคตจึงบอกว่าราธะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปมีอยู่ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณราธะการติดแล้วการคลองแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยจึงถึงเรียกว่าสัตว์ น,นะพระศาสดานิยามชื่อสัตว์ว่าหมายถึงอะไรใครคือสัตว์นะเห็นนะอ่าชัดเจนนะอ่าดังนั้นสัตว์นี่แหละเป็นคนเข้าไปหลงยึดคัหน้านะท่านี้ถ้าจะให้ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งไม่รู้อะไรอะ่ะให้รู้จักมันว่ามันคือสิ่งสิ่งหนึ่งก่อนแต่มันไม่ใช่ััหน้าไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยขณะที่มันมีอวิชา แล้วมาหลงยึดขันห้ามันจะถูกนิยามเรียกว่าสัตตานนงดังนั้นคาว่าสัตหรือสัตตานนงเนี่ยมันเป็นนิยามเรียกชื่อของสิ่งสิ่งหนึ่งขณะที่มันมีภาวะของการมีอวิชชาแล้วมาหลงยึดขันห้าแต่เมื่อมันได้สดับในธรรมประพฤติปฏิบัติตามอริมัคมีองแปดจนกระทั่งอวิชชาหมดไปวิชาเกิดขึ้นสิ่งสิ่งหนึ่งนี้จะถูกเรียกหมายว่าวิมุตติญาณทัศนะ และวิมุตติยานทัศนะนี้พระตถาคตบอกว่าจะตั้งอาศัยในวิมุตติพระองค์บอกว่าวิมุตติยนัททัศนะก็เป็นธรรมชาติมีที่ตั้งอาศัยหาเป็นธรรมชาติที่ไม่มีที่ตั้งอาศัยไม่ตั้งอาศัยในอะไรเล่าตั้งอาศัยในวิมุตติดังนั้นมันมีธรรมชาติใหญ่ๆอยู่สองสองระบบคือสมมติกับวิมุตติสมมติวิญญาณจะตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งสี่ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารส่วนวิมุตต์นะหรือส่วนนิพพานนะวิมุตติยานทัศนะจะตั้งอาศัยในวิมุตตาเป็นอย่างนี้มี่สองระบบใหญ่ๆเป็นอย่างนี้นะและคุณสมบัติของสองระบบใหญ่ๆนี้จะตรงกันข้ามกันเลยฟังสมมุตินี้มันจะมีสามอาการเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือเสื่อมเรื่อยๆ เหมือนก้อนน้าแข็งมันตั้งอยู่เฉยมันก็เปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลานี่คือเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างหนึ่งปรากฏเปลี่ยนแปลงตลอดนะคุณสมบัติมันมีสามนะฝั่งนี้เกิดปรากฏคืออุป,ปาโทปัญญายติสองเสื่อมปรากฏคือวโยวโยคือเสื่อมปัญญายติสามเสื่อมเรื่อยๆทิตตสานยัตธตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างหนึ่งปรากฏส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันเลย ครูเจ้าบอกว่าณนะคือไม่ณนะอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดสภาวะนี้ณนะวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสือ่อนมะัติตัสสะอัญญัตตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏมันอยู่นิ่งคงตัวตลอดกาลไม่มีการเปลี่ยนแปลงนิ่งสนิทไม่มีการมาการไปนี่คือคุณสมบัติของสองระบบนี้ซึ่งตรงข้ามกัน ดังนั้นสองระบบนี้เวลาพูดคุณสมบัติที่ตรงข้ามกันไม่ได้ใช้อนิจังทุกของอนะังอนัตตานีอนิจังทุกขังอัตตาเนี่ยไม่มีอันนี้บัญญัติกันใหมนะนะ่จะพูดว่าอุปาโทกันะนะักอุปาโทดังนั้นนี่คือความจําเป็นว่าทําไมจะต้องมาใช้พุทธวจนะเพราะความที่สาวกไม่ได้รอบรู้ระบบธรรมชาติทั้งระบบจึงบัญญัติอะไรไม่ได้บัญญัติมาปุ๊บผิด สัตตานังเหรอจาเป็นต้องมีอะไรรูปประกันสัตตานังเป็นคนเข้ามาหลงยึดรูปหลงยึดเวทนาหลงยึดสัญญาสังขารและวิญญาณรูปไม่มีในสัตตานังมันเข้ามาหลงยึดรูปมันเข้ามาหลงยึดวิญญาณตัวมันคือสิ่งสิ่งหนึ่งดังนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยตัวมันจริงๆก็คือวิมุต่นเองแต่มันยังเรียกวิมุตไม่ได้ก็มันมีอวิชชาจึงถือเรียกว่าสัตตานัง แต่เมื่อใดมันหมดอวิชชาเนี่ยมันจะถูกเรียกใหม่ว่าวิมุตติอันทรสนะซึ่งจริงๆมันคือสภาวะเดิมของพวกเราทุกคนที่มีอยู่ตลอดกาลเลยและสภาวะนี้กําลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเพราะความหลงเพราะการมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมันมันเลยท่องเที่ยวไปกับขันหน้าภาวะก็คือจะไม่มีรูปขันธ์ก็ได้มันไม่เกี่ยวกับรูปภัณฑ์เลยมันเข้ามายึดรูปภัณฑ์ บางสภาวะของภายใต้การมีวิชาของสัตตานันเช่นบางสภาวะที่ไปเกิดเป็นโรมหมกที่ได้สมาธิตั้งแต่อากาสานันจายจะตนะนขึ้นไปก็จะไม่มีรูปประกันนั้นนั่นเป็นการพูดในระบบของสมมุติถ้าพูดเกี่ยวกับรูปจะต้องมาพูดในเรื่องระบบสมมุติละแต่ตัวมันเนี่ยไม่ใช่รูปตัวมันไม่ปรากฏการเกิดไม่เสื่อมไม่ดับมีอยู่ตลอด ดังนั้นเหตุที่พระเจ้าตําหนิมากว่าพูดว่าวิญญาณเป็นไหวใจเกิดมันจะทําให้เกิดความเข้าใจผิดว่าวิญญาณเป็นนิจจงอยู่ตลอดวิญญาณไปโน่นไปนี่ไปนะวิญญาณก็ไม่ตายสิวิญญาณก็เที่ยงแพ้สิใช่ไหมแต่จริงๆแล้ววิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดจับตลอดเวลาพระเจ้าจับว่าอย่างนี้บอกมิสูตทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมะโนบ้างวิญญาณบ้างน,นั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเป็นาธาตุรู้ที่เกิดดับไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไรแต่สัตตานางเข้ามาหลงยึดมันว่าเป็นตัวมัน